ในสถานการณ์ของการมีชีวิตเนี่ยเราก็มักจะโดนทดสอบนะคะด้วยเรื่องง่ายๆที่จะสะท้อนการตัดสินใจระหว่างผลประโยชน์ที่ได้รับหรือคุณธรรมที่ดำรงไว้ เพราะว่าทุกการตัดสินใจนะคะก็จะถ่วงดุลในตัวคุณเองนั่นเองค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง เมื่อเรามองแต่ผลประโยชน์ คุณธรรมจะหายไปโดยไม่รู้ตัว บทวิเคราะห์ บทสรุปสุดท้ายของเส้นทางแห่งผลประโยชน์ และ Benedict พาสคาล
Those decisions lead to?
If you mean to proceed with this folly, then you will do so over my
ในบทสรุปสุดท้ายของสงครามเกลือแห่งนอร์เซเลียนะคะในเส้นทางของ Benedict ในเส้นทางของ Benedict นะคะโรแลนด์เนี่ยเขาจะออกจากกลุ่มค่ะเซเลนอร์แล้วก็กองกำลังของเขาเนี่ยก็จะเข้าร่วมกับกุสตาดอฟนะคะแห่งเอสฟอร์ดค่ะเพื่อทำลายไฮซันเต้และเจ็ดศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเปิดเผยว่าศาสนาและการชี้นำของพวกเขาเนี่ยเป็นเท็จค่ะ นอกจากการผูกขาดเกลือแล้วนะคะก็ยังมีการทดลองสร้างมนุษย์ให้เป็นปีศาจด้วยค่ะ เมื่อทำลายไฮซันเต้ลงได้นะคะเซเลนอร์เนี่ยก็ตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์แห่งนอร์เซเลียค่ะโดยมีเฟเดริก้าเป็นราชินีแล้วก็ Benedict เนี่ยก็จะกลายเป็นองคมนตรีไปค่ะ คือซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีอำนาจตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จค่ะเซเลนอร์เนี่ยก็จะประกาศว่าจะทำตามเจตนารมณ์ของโรแลนด์นะคะนั่นก็คือการสร้างนอร์เซเลียเนี่ยให้รุ่งเรืองและแข็งแกร่งค่ะเส้นทางเกลือและอำนาจการจัดการเกลือเนี่ยก็เลยถูกผูกขาดโดยกษัตริย์เซเลนอร์ค่ะ นอร์เซเลียเนี่ยก็จะมั่งคั่งและแข็งแกร่งขึ้น แต่กันนั้นนะคะการใช้ผลประโยชน์ที่เกิดจากเกลือที่เป็นการผูกขาดเนี่ยก็ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นค่ะความมั่งคั่งและการเข้าถึงของผู้คนจำนวนมากและเซเลนอร์เนี่ยก็เลือกที่จะเชื่อกลวิธีของ Benedict นะคะด้วยการเข้าปราบปรามขั้นรุนแรงกับผู้คนที่อดอยากค่ะแล้วก็กระด้างกระเดื่อง ถึงแม้กลุ่มโรเซเลนนะคะจะได้รับการปลดปล่อยจากทาสให้เป็นไท แต่ก็เป็นไทอย่างปวดร้าวค่ะเนื่องจากไร้ซึ่งความช่วยเหลือแล้วก็ไม่มีสิทธิอำนาจในการเข้าถึงทรัพยากรค่ะในขณะที่โรแลนด์เนี่ยยังคงยึดมั่นในคุณธรรม เขาเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นนักบวชจรจัดเพื่อช่วยเหลือเหล่าผู้คนในดินแดนที่กำลังอดอยากและถูกกดขี่ค่ะ
Do you hear them, Serenoa?
Benedict ปาสคาล Benedict เนี่ยก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อเซเลนอร์เพราะเขาเนี่ยอยู่
This is my revenge against myself for being so powerless then.
ในฐานะทั้งที่ปรึกษา และพี่เลี้ยงค่ะ เขาเนี่ยก็จะเฝ้ามอง การเติบโตของเซเลนอร์
I will not repent. I will devote my life to atoning for my incompetence.
และต้องการให้เซเลนอร์นะคะ ไปถึงจุดที่เขาวางไว้นั่นก็คือการครอบครองดินแดนนอร์เซเลียค่ะด้วยสติปัญญาและการตัดสินใจอันยอดเยี่ยมของเขานะคะก็จะได้นำพลกองทัพของเซเลนอร์เนี่ยไปในเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดค่ะเพื่อเดินตามแผนการที่เขาวางไว้ให้เป็นตามลำดับขั้นตอนนั่นเอง
Benedict Pascal, dutiful servant to Serenoa Wolffort.
การตัดสินใจของ Benedict ใน ทุกสถานการณ์นะคะ
He has watched over the Wolfforts for a generation and is willing to do what he must to see his new lord succeed.
จะเป็นการ วางแผน อย่างรอบคอบ เพื่อที่จะได้มา ซึ่งผลประโยชน์มากที่สุดค่ะ เช่นการเลือก ส่งตัวโรแลนให้กับศัตรูเพื่อลดความขัดแย้ง
If blood is to be shed, then we shed it together. In this, we are of one resolve.
การเลือก ใช้ไฟเผาเมืองเพื่อให้ได้เปรียบในการรบ
Might,
การวางแผนฆ่าโรแลนตัวปลอม
deceit, or diplomacy.
และตัวเองนะคะก็เก็บแหวนของโรแลนนะคะตัวแทนอาณาจักรของโรแลนเอา
House Wolffort moves to retake the royal capital from the clutches of their enemy.
ไว้นะคะ ทำลายเขื่อนเพื่อสกัดการโจมตี
Three strategies lay before them.
หรือแม้แต่ สั่งให้เซเลนอร์เนี่ยฆ่าโรแลน
Allow me to ask once more.
ค่ะ เพราะเกรงว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยจะเป็นภัย
Destroy the floodgates inundating the city.
Benedict เนี่ย เขาจะมองทุก
Victory would be assured, but the human toll would be heavy.
อย่างทุกสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นและเขาก็จะหาหนทางให้เกิด
If we have a sure shot at winning, we need to take it, no matter the consequences.
ประโยชน์ กับพวกของตัวเองมากที่สุด
Sneak into the enemy camp under the cover of night and slaughter their leaders in one fell swoop.
Brute strength isn't the only way to reclaim the city. We can strike at night and defeat their commanding officers.
Level the bridge to the city, cutting off the enemy forces from the capital and keeping its citizens safe.
If we encircle the castle, we could negotiate with them.
Your choice will determine the fate of Glenbrook.
บทวิเคราะห์เส้นทางแห่งผลประโยชน์และก็ Benedict พาสคาล เมื่อเรามองเห็นแต่ผลประโยชน์นะคะ คุณธรรมเนี่ยมันก็จะหายไปโดยไม่รู้ตัว Benedict นะคะก็คือตัวแทนแห่งผลประโยชน์ซึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะในจิตใจที่มนุษย์ต้องการ เราเนี่ยอาจจะมองได้หลายมุมในคำว่าผลประโยชน์นะนั่นก็คือการเห็นแก่ตัวหรือสิทธิพึงมีหรือแม้แต่ความฉลาดที่เราเลือกให้เกิดขึ้น เราเนี่ยจะเห็นได้ว่าในสังคมแบบทุนนิยมนะคะของโลกเวลาปัจจุบันเนี่ยคนอย่าง Benedict นะคะจะมีอยู่เต็มไปหมดค่ะคือทำทุกอย่างให้เกิดผลประโยชน์กับตัวเองโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรมหรือแม้แต่มนุษยธรรมซึ่งในเกมนะคะเขาจะสะท้อนให้เราเห็นผ่านเรื่องราวของ Benedict แล้วก็การจากไปของโรแลนด์ค่ะเท่ากับว่าเมื่อเรามองเห็นผลประโยชน์มากเกินไป ตราชั่งในใจเนี่ยก็จะเสียสมดุลและสิ่งที่หายไปนั่นก็คือคุณธรรมค่ะ เรื่องเล็กน้อยพวกนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ทั่วไป แม่ค้าที่โกงตาชั่ง การลอกงานกัน การลดศักดิ์ศรีที่มีในตัวเพื่อให้เกิดประโยชน์ การแสดงละครตบตา การเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ไปจนถึงการคอร์รัปชัน ทุกสิ่งนั้นล้วนอยู่ในตัว Benedict เราเนี่ยต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าการกระทำทุกสถานการณ์ของ Benedict เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า เพื่อให้เข้าถึงความสำเร็จ เพื่อให้เข้าถึงผลประโยชน์ เราเนี่ยจะยอมเสียคุณธรรมในใจของเราไป เพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ คุณธรรมจำเป็นหรือไม่ เพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งอำนาจและการได้เปรียบ คุณธรรมยังจะมีในตัวหรือเปล่า แน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยมองผ่านเกมเราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดในการตัดสินใจของ Benedict แต่ถ้าเรามองผ่านมุมในชีวิตเราล่ะ การสร้างประโยชน์เพื่อให้เกิดกับครอบครัวหรือตัวของตัวเองกับพวกพ้องเนี่ยเราเนี่ยจะผิดไหม ในสถานการณ์ของการมีชีวิตเนี่ยเราก็มักจะโดนทดสอบนะคะ ด้วยเรื่องง่ายๆ ที่จะสะท้อนการตัดสินใจ ระหว่างผลประโยชน์ที่ได้รับ หรือคุณธรรมที่ดำรงไว้ เพราะว่าทุกการตัดสินใจนะคะ ก็จะถ่วงดุลในตัวคุณเองนั่นเองค่ะ คุณธรรมแล้วกินแกบ ไร้อำนาจ ไร้ตัวตนแบบโรแลนด์ หรือไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่ต้องการแบบ Benedict เราเนี่ยไม่สามารถไปกำหนดวิธีคิด วิธีการของใครต่อใคร ตาชั่งในใจของแต่ละคนเนี่ยก็ถ่วงดุลไม่เท่ากันค่ะ สถานะทางสังคม การเงิน สภาพแวดล้อม พร้อมที่จะทำให้เราเนี่ยเอ็นเอียงได้ทุกสถานการณ์นั่นเอง เพียงแต่ว่าน้ำหนักของหัวใจของเรานั้นจะเทไปทางไหน และเราจะมีความสุขกับมันมากเพียงพอหรือเปล่า เพราะชีวิตเรานั้นเราเป็นคนเลือกเองค่ะ เพิ่มเติมส่วนตัวนะคะ เก่ารัฐเนี่ยยกย่องให้ Benedict เนี่ยเป็นตัวร้ายยอดเยี่ยมประจำปี 2022 ในฐานะตัวร้ายของเกมนะคะ เก่ารัฐเนี่ยยกย่องให้ Benedict เนี่ยเทียบเท่าเคฟกาใน Final Fantasy 6 เลยค่ะ เทียบเท่าทอมนุกใน Animal Crossing เลยอะ คนที่เชื่อในสิ่งที่เลวร้ายที่ตัวเองทำเพื่อให้เกิดผลประโยชน์แก่ตัวเองว่าสิ่งนั้นถูกต้อง บุคคลนั้นนะคะมันเกินคำว่าชั่วไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัฐก็ขอลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าจะเอา Triangle Strategy มาพูดให้ฟังอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
A tactical RPG that will challenge your conviction.
There can only be one way forward.